สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้มารีวิวบ้านน้อยๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ พามาชม บ่อปลาสระปลาค่ะ อยู่ข้างๆบ้านน้อยนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ การที่เราขุด สระเนาะสระน้ำไว้ ในสวนของเรานี่คือว่า เก็บกักน้ำให้ความชุ่มชื้นในสวนค่ะ คือว่าไอน้ำนี่จะ ไปแบบ ต้นไม้ก็จะได้รับไอน้ำจากสระตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ สระนี่ก็จะไม่แห้งนะคะ คือหน้าแล้งมาก็จะไม่แห้งแต่ก็ ลึกลงไปกว่านี้นิดนึงนี่ฝนตกมากก็เลยขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ปลาก็ดูแล้วรู้สึกว่าจะเป็นปลาธรรมชาติก็มีค่ะ เป็นปลาซิวปลาช่อน ปลาช่อนเข้าไปเองพวกปลาซิวเนี่ยเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ย เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นเหมือเป็น น้ำลงมาจากเขาค่ะ เราก็ขุดลอกไว้เนาะเวลาน้ำมาน้ำก็จะเยอะเนาะน้ำเยอะแล้วก็เวลาฝนตกหนักๆปลาก็คงจะขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาตามนี้ค่ะ ขึ้นมาตาม น้ำเนาะน้ำ ไหลขึ้นไหลลงตามเนี้ย ปลาเนาะเขา ไปได้ทุกที่ที่มีน้ำค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนก็จะเอาสแลมหรือว่าผ้าลี่เนาะผ้าลี่ผ้าเขียวเนี่ยมาล้อมค่ะ เพราะว่าเรามีเด็กกำลังซนเลยค่ะ รับตาไม่ได้เลยเด็ก2 ขวบ3 ขวบถึง5 ขวบเนี่ยอันตรายมากๆสำหรับน้ำ นะคะอันตรายมากๆ คือมาสวนนี่รับตาไม่ได้เลยต้องดูแลตลอด เด็กเล็กเป็นอันตรายมากกับน้ำ มุงหลังคาแล้วก็รอเก็บรายละเอียดนิดนึงค่ะ เก็บรายละเอียด มุงหลังคายกโครงไว้ละ ยกโครงมุงหลังคาค่ะ พูดกับ เป็นบ้านน้อยๆนะคะบ้านน้อยๆอยู่ใน กลางสวนของเราค่ะกลางสวน คือ แบบบ้านเนี่ยบ้านสวน ดูมาจาก บ้านน้อยปลายนาค่ะดูในแบบบ้านน้อยปลายนาแล้วก็บอกพ่อบ้านว่าเนี่ยเอาแบบนี้นะเอาทรงนี้นะแต่ทรงของเขาน่ะจะยกพื้นค่ะยกพื้นแล้วเขาก็ใส่แผ่นพื้นเนาะแล้วก็ ใส่แผ่นพื้นเขาก็จะเป็นใต้ถุนสูงโล่งๆค่ะแต่บ้านสวนนี้จะเทคานแล้วก็เอาดินใส่เป็นทึบค่ะเพราะว่าเราจะไม่เสียเงินตรงที่ว่าใส่แผ่นพื้นค่ะ คือเอาดินใส่ เทคานเอาดินใส่แล้วก็เทปูนปูกระเบื้อง คือบ้านสวนจะ ทำบ้านเล็กๆเนี่ยที่ประหยัดงบ ให้มากที่สุดที่จะทำได้ คือประหยัดตรงนั้น เราก็ได้แบบมาอย่างนี้ค่ะคือ เสาเราก็เอาให้ประหยัดที่สุดก็คือหน้าสี่ เสาหน้าสี่เหล็กก็เอาตัวเล็กที่สุดนะคะ ออกมาได้ประมาณนี้แล้ว ออกมาประมาณนี้แล้วก็ ยกโครงมุงหลังคานี่ หมดไป 30,000 บาท 30,000 บาทค่ะ แล้วก็ ทำก็ลูกชายพ่อบ้านแล้วก็จ้างช่างอีก2 คนลูกน้องของลูกชายนั่นแหละ ที่เราเอาเสาเหล็กนี่ก็คือว่ามันยกง่ายอะไรง่ายถ้าเสาปูนนี่มันหนักมันทำไม่ไหวประมาณนี้ค่ะ ราคานี่ก็แพงเท่าๆกันกับ เสาปูนนั่นแหละแต่เสาเหล็กเนี่ยมันเบาแล้วก็ต่อง่ายต่อได้ เราจะเอาสูงประมาณไหนเราก็ต่อได้ ค่ะ ไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราเทลงไปตรงนี้ กว้าง50ลึก50ค่ะ50นี่ค่ะ แล้วเราก็ จะถมดินขึ้นมาประมาณนี้ค่ะเราถึงเอาแบบ เสาสูงเนาะเนี่ยค่ะ นี่เป็นเสาหน้าสี่ค่ะเสาหน้าสี่เสากล่องเหล็กกล่องเนี่ยค่ะ สูงเราทำสูงเพราะว่า เราจะถมดินค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ถมดินค่ะเทคานถมดิน ดินนี่เป็นดินเราขุดออกจากสระค่ะตอนที่เราขุดขึ้นมาคือเราลอกเนาะลอกสระตรงนู้นเนาะเป็นดินเหนียวดินเหนียวผสมกับน้ำเนาะมันนุ่มนุ่มๆขึ้นมา แล้วเราก็เหยียบไปเหยียบมาเนี่ยค่ะแน่นค่ะแน่นมากแล้วแน่นมาก เนี่ยค่ะรับรองไม่เป็นโพรงไม่ย้วยไม่เละ แน่นแน่นเหมือน บดเลยค่ะ แน่นมาก บ้านน้อยหลังนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเทคานเนาะเทคานถมดิน เทพื้นปูกระเบื้องแล้วก็เราก็จะใช้ฝาค่ะฝาเชอร่าค่ะคุณผู้ชมคือเราจะทำเป็นห้องนะคะทำเป็นห้องกั้นห้องห้องเราก็จะเอาไว้ฝั่งนี้ค่ะ ไว้ฝั่งนี้เอาไว้ให้หลานมานอน มาอยู่สวน ช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะว่าบ้านสวนจะให้เขามาเรียนรู้กับ สวนกับนากับธรรมชาติกับอาหารแบบ บ้านๆอะไรประมาณนี้ค่ะคือ เราไม่ต้อง พาเขาไปเที่ยวไกลๆค่ะให้เขามามีความสุขสนุกอยู่กับสวนค่ะ ให้เขาเป็นศูนย์เรียนรู้ของหลานๆค่ะนี่ค่ะ จะกั้นห้องให้เขานอนตรงนี้กับยายกับตาประมาณนี้แหละค่ะนี่ค่ะ ฝั่งนี้เนาะแล้วทีนี้ฝั่งนี้ ทิศนี้ มันจะมองเห็นเขาค่ะคุณผู้ชมมองเห็นเขาเราก็จะได้อยู่ตรงเนี้ย นั่งกินข้าวนั่งเล่นเราก็จะได้เห็นทิวเนาะทิวทัศน์ เห็นภูเขาเห็นอะไรแล้วก็เห็นยอด ไอ้ ต้นทุเรียนอะไรผลไม้แถวนี้ค่ะ ช่วง 4-5 ปีนี่เขาก็คงจะไม่บังเราเนาะอนาคตข้างหน้ามันก็บังแน่นอนเพราะว่าต้นผลไม้มันเป็น ไม้ยืนต้นไม้ใหญ่อันนั้นก็เป็นอนาคตค่ะแต่เนี่ย ช่วงนี้เราก็ทำแบบนี้ไว้ก่อนคือคิดแบบนี้เนาะยุคนี้สมัยนี้ถ้าเราจะ เอาแบบบ้านไม้ก็ต้องเป็นบ้านเก่าที่เขาทำเป็นบ้านน็อกดาวน์อันนั้นแพงมาก แพงมากอันนั้นยกมาเลยค่ะยกมาตั้งได้เลยอันนั้นสวยแล้วก็แพงมาก แต่อันนี้ เหมาะสำหรับคนที่มีเงินน้อยและก็ทำไปทีละขั้นตอนค่ะ ทำไปทีละ 20,000 30,000 เวลาเรามีอีกทีก็ ทำไปอีกขั้นตอนต่อไปค่ะเพื่อเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน แต่อันนี้เราไม่ได้หมดค่าช่างมากเนาะถ้าบางคนนี้ไม่ได้เป็นช่างเลยให้ช่างมาเหมาก็เหมาเป็นขั้นตอนไปค่ะเหมาเป็นขั้นตอนไป ยกโครงมุงหลังคา เหมาไป เท่าไหร่แล้วก็เทพื้นอีก ทำไปเป็นทีละขั้นตอนค่ะเรามีเงินเราก็จ้างช่างมาทำทีละขั้นตอนถ้าทำเป็นก็ทำเองก็ประหยัด งบประหยัดค่าช่างไปตรงนั้นค่ะ อันนี้คือบ้านน้อยประหยัดงบนะคะ บ้านน้อยประหยัดงบของบ้านสวนค่ะนี่ค่ะ ดินเอามาจากไหนดินเอามาจากไหนถ้า บางคนนี่เขาไม่มีที่ขุดเนาะเขาก็ซื้อมาใส่ที่เนี่ย700ค่ะคุณผู้ชม700รถ10ล้อ700 บาทแต่บ้านสวนจะขุดตรงนี้ค่ะ ขุดลอกตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมขุดลอกเพื่อเป็น บ่อเก็บพักน้ำขุดขึ้นมาค่ะ ขุดขึ้นมา ใส่ตรงนี้ค่ะใส่ เพื่อเรา จะถมดินตรงนี้ ขุดลอกตรงนี้มาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ทำอะไรก็คือคิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนบ้านสวนคิดมาหลายปีแล้วแล้วก็มาตัดสินใจปีนี้เพราะอะไรบ้านสวนมีเด็ก กำลังซนจะ3 ขวบแล้วก็เด็กเล็กอีก5 เดือน6 เดือน อยากเอาหลานมาอยู่ที่โป่งๆค่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันทึบไปเนาะมันทึบยุงจะกัดเด็กค่ะ บ้านสวนก็ ตัดสินใจเลยค่ะ ทำตรงนี้แล้วก็จะยกแคร่ขึ้นมาค่ะแคร่ขึ้นมาแล้วเราก็จะนั่งพาหลานเล็กนั่งเล่นหลานโตเขาคงจะเดินอยู่ในสวนในอะไรกับตาประมาณนี้ คือตัดสินใจเพราะว่าคิดมาหลายปีแล้วก็ตัดสินใจปีนี้เพราะว่าเรามีเด็กเล็กค่ะคือต้องรีบตัดสินใจเลยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ รอชมและก็ให้กำลังใจตลอดคือรอชมว่าบ้านสวนเนี่ย จะสวยขนาดไหนจะทำยังไงรอชมเพื่อเป็นแนวทางบางคนก็รอชมเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ นี่ค่ะ ยกโครงมุงหลังคาเสร็จแล้วค่ะแล้วก็รอทำเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ แล้วก็จะอัปเดตให้ คุณผู้ชมทุกท่านได้ชม เป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆค่ะคือ ตอนนี้คือเราทำไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ